สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นเกมทายเสียง T-pop ทั้งหมดมี สามสิบ ข้อ สามสิบ คะแนน คลิปนี้มี ranking ให้เทียบคะแนนด้วยนะครับ ให้ใช้นิ้วชี้ไปที่รูปภาพที่คิดว่าเป็นเจ้าของเสียงก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็นหนึ่งคะแนน พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง
ตัวเองอยากแบบเป็นนักฟุตบอลอะชอบโรนัลโดอยากแบบชีวิตนี้อยากได้บัลลงดอร์อะไรเงี้ย
คำตอบก็คือ พีมวสุนะครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเองอยากแบบเป็นนักฟุตบอลอะชอบโรนัลโดอยากแบบชีวิตนี้อยากได้บัลลงดอร์อะไรเงี้ย
ข้อที่สอง
คิดเมโลดี้ในหัวได้เลยครับว่าแบบเออแบบพี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่คอนโตนะ
คำตอบก็คือสไปร์นะครับ
แล้วเหมือนวันนั้นผมคิดเมโลดี้ในหัวได้เลยครับว่าแบบเออแบบพี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่คอนโต
ข้อที่สาม
ที่ว่าเปลี่ยนจริงๆ และทุกคนต้องยอมรับจริงๆ เพราะว่าปล่อยเพลงพักก่อนค่ะ เป็นแบบ
คำตอบก็คือมิลลินะครับ
ที่ว่าเปลี่ยนจริงๆ และทุกคนต้องยอมรับจริงๆ เพราะว่าปล่อยเพลงพักก่อนค่ะ เป็นแบบ first debut
ข้อที่สี่
หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวที่ณบ้านเจ็ดแปดเก้าโฮมที่ห่างหายกันไปนานจากรายการ
ตอบไทยวงบัสนะครับ
หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวที่ณบ้านเจ็ดแปดเก้าโฮมที่ห่างหายกันไปนานจากรายการเจ็ด
ข้อที่ห้า
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่
ตอบแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะครับ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่
ข้อที่หก
มันอาจจะเป็นเพราะดาวดวงใด รัก
ตอบอองรีวง Proxie นะครับ
มันอาจจะเป็นเพราะดาวดวงใด รักใคร
ข้อที่เจ็ด
สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับ vlog ของเป้ยนะฮะเราก็กำลัง
ตอบคอปเปอร์จากวงบัสนะครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับ vlog ของเป้ยนะฮะเราก็
ข้อที่แปด
ฟังเพลงใหม่ดอกไม้ที่รอฝนได้แล้ววันนี้ที่ Flex
ตอบ The Toy นะครับ
ฟังเพลงใหม่ดอกไม้ที่รอฝนได้แล้ววันนี้ที่ Flex หนึ่งร้อยสี่
ข้อที่เก้า
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปตึกแฟนคลับที่เขาทำฟัง
ต ตอบฮันน่าวง โฟร์อีฟ นะครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังไปตึกแฟนคลับที่เขาทำ something
ข้อที่สิบ
Hour นะครับก็ครบห้าล้านวิวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูเข้ามาฟังกัน
คำตอบก็คือบิลกินนะครับ
Hour นะครับก็ครบห้าล้านวิวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูเข้ามาฟังกันเยอะขนาดนี้
ข้อที่สิบเอ็ด
มีนานแล้วเมื่อไหร่จะมีตังค์
ตอบโบกี้ไลออนนะครับ
มีนานแล้วเมื่อไหร่จะมีตังค์
ข้อที่สิบสอง
เขาไม่บอกอีกว่าเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาเดาคร่าวๆนะครับคิดว่าหนึ่งในภารกิจน่าจะคือ
ตอบ เอ เอ จากวงบัสนะครับ
เขาไม่บอกอีกว่าเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวมาเดาคร่าวๆนะครับคิดว่าหนึ่งในภารกิจน่าจะคือนับว่า
ข้อที่สิบสาม
คุณบอกว่าคุณจะทำอ่ะ ถ้าคุณแค่พูดเฉยๆอ่ะมันไม่มีใครเขาสนับสนุนคุณหรอกครับ
ตอบอิลสลิกนะครับ
ที่คุณบอกว่าคุณจะทำอ่ะ ถ้าคุณแค่พูดเฉยๆอ่ะมันไม่มีใครเขาสนับสนุนคุณหรอกครับ
ข้อที่สิบสี่
ถ้าให้เลือกหนึ่งประเด็นที่อยากผลักดันที่สุดวงการ T-pop ค่ะเพราะว่า
ตอบไมค์จากวง โฟร์อีฟ นะครับ
ถ้าให้เลือกหนึ่งประเด็นที่อยากผลักดันที่สุดวงการ T-pop ค่ะเพราะว่า
ข้อที่สิบห้า
คือไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งงานศิลปินนะแต่หมายถึงว่าเหมือนที่บอกว่าเคยเล่นเป็นแบบพระรองละ
คำตอบก็คือขุนพลจากวงบัสนะครับ
คือไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งงานศิลปินนะแต่หมายถึงว่าเหมือนที่บอกว่าเคยเล่นเป็นแบบพระรองละอยากเป็นพระเอก
ข้อที่สิบหก
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมรักพี่โดม
ตอบมาเบลจากวง pixxie นะครับ
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหมรักพี่โดม
ข้อที่สิบเจ็ด ตอบจินวุกคิมจากวงบัสนะครับ ข้อที่สิบแปด
แบบว่ายังใหม่ไปหมดกับวงการเพราะว่าในยุคงานมันก็จึงเริ่มเข้าสิบสองปี
ตอบนนทนนท์นะครับ
ช่วงนั้นนะแบบว่ายังใหม่ไปหมดกับวงการเพราะว่าในยุคงานนนท์ก็จึงเริ่มเข้า
ข้อที่สิบเก้า
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับรายการ On That Day นะคะทาง YouTube ของ The Standard
ตอบส้มมาดีนะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับรายการ On That Day นะคะทาง YouTube ของ The Standard Pop นะคะ
ข้อที่ยี่สิบ
<laughs> พอมีงานเดี่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตอบบ้างจริงๆผมไม่ได้กลัวไมค์ครับ
คำตอบก็คือมาร์คคริสจากวงบัสครับ
<laughs> พอมีงานเดี่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตอบบ้างจริงๆผมไม่ได้กลัวไมค์ครับ
ข้อที่ยี่สิบเอ็ด
มันอาจจะยากนิดนึงคือผมคุยกับตัวเองก็ลำบากแล้วคุยกับคนอื่นก็จะลำบากไป step หนึ่ง
ตอบเจฟซาเตอร์ครับ
กับเพื่อนๆใช่มันอาจจะยากนิดนึงคือผมคุยกับตัวเองก็ลำบากแล้วคุยกับคนอื่นก็จะลำบากไป step
ข้อที่ยี่สิบสอง
ก็ตีกันก็ตีกันแหละพี่โคก็ตีกันทุกวันน่ะตีกันจุกจุกจิกจิกเรื่องอะไร
คำตอบก็คือ พี พี กฤษนะครับ
ก็ตีกันก็ตีกันแหละพี่โคก็ตีกันทุกวันน่ะตีกันจุกจุกจิกจิกเรื่องเล็กๆน้อย
ข้อที่ยี่สิบสาม
รู้ว่ารักตัวเองให้ให้ดีพอแล้วเราจะไปรักคนอื่นได้ดี
ตอบ Wonder Frame ครับ
เรียนรู้ว่ารักตัวเองให้ให้ดีพอแล้วเราจะไปรักคนอื่นได้ดี
ข้อที่ยี่สิบสี่
เฮ้ยแต่วันนี้ผมยังมีคงอยู่ คือขอขอขอเวลาพักก่อน
คำตอบก็คือ Next จากวงบัสครับ
เฮ้ยแต่วันนี้ผมยังมีคงอยู่ คือขอขอขอเวลาพักก่อน
ข้อที่ยี่สิบห้า
สวัสดีครับคุณผู้หญิงแบบยังไงหรือใครไปส่ง
ตอบปันครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงแบบยังไงหรือใครไปส่ง
ข้อที่ยี่สิบหก
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะฮะหลังจากเรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปถ่ายเพลง
ตอบจังทีจากวงบัสครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะฮะหลังจากเรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปถ่าย
ข้อที่ยี่สิบเจ็ด
หนูคิดว่าคงเป็นการค้นหาว่าเราชอบทำอะไรในชีวิตแล้วเราก็
ตอบอาอายจากวง โฟร์อีฟ ครับ
อะไร หนูคิดว่าคงเป็นการค้นหาว่าเราชอบทำอะไรในชีวิต
ข้อที่ ยี่สิบแปด
ห้ามพลาดเลยนะครับตอนเรียนมหาลัยหนึ่งครับชานมตึกเก่าสองเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อน
ตอบอารันจากวงบัสนะครับ
ห้าสิ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับตอนเรียนมหาลัยหนึ่งครับชานมตึกเก่าสองเล่นบอร์ดเกม
ข้อที่ ยี่สิบเก้า
ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกตแล้วนะฮะแล้วก็กำลังมากินข้าวรอกับไอแล้ว
ตอบฮาร์ทจากวงบัสนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกตแล้วนะฮะแล้วก็กำลังมากินข้าวรอกับไอแล้วกับพ่อ
ข้อที่ สามสิบ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะครับบอกกันเลยว่านี่เป็นสวนสัตว์นะครับไปดูพวกแบบ
คำตอบก็คือภูทัชชัยจากวงบัสนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าบ้านของเรานะครับบอกกันเลยว่านี่เป็นสวนสัตว์นะครับไปดูพวกแบบ
ครบแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับได้กันกี่คะแนนเทียบคะแนนใน ranking แล้วแชร์ลงในคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ